เครื่องดื่มตราช้าง
ครับเชิญในช่วง Big Dose วันนี้นะครับท่านมาจาก TDRI นะครับดร.วิโรจน์ ณ ระนองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณนะครับคุยกันเรื่องข้าวฮะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนโยบายจำนำแต่ว่าการตลาดของข้าวโดยรวมเนี่ยนะฮะ ก่อนอื่นผมถามอาจารย์ก่อนเอาปปช.ก่อนแล้วกันมันอยู่ในข่าวต้องถามปปช.ชี้มูลความผิดเนี่ย อาจารย์มองว่ามันไร้หลักฐานมันอ่อนเกินไปหรือเปล่าโดยที่ไม่ได้มีการชี้มูลผู้ปฏิบัติการในระดับของรัฐมนตรีก่อนมันดูเบานะอาจารย์ว่าไหมหรือมัน
ผมก็มีคำถามนี้อยู่ในใจเหมือนกันเพราะว่าพอผมไปอ่านคือผมคิดว่าความเห็นผมไม่ต่างกับปปช.มากนะตรงที่ว่าคือมีข้อกังขาว่าโครงการนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาการทุจริตหรือเปล่าแล้วก็นายกเนี่ยได้รับรู้หรือปล่อยปละละเลยขนาดไหนนะฮะ แต่ว่าด้วยข้อกังขาแค่นี้เนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าถ้าปปช.จะชี้มูลแบบนี้เนี่ยชี้ตั้งแต่6เดือนที่แล้วหรือชี้ วันสองวันนี้ก็แทบไม่ได้ต่างกันเพราะว่ามันไม่ได้มีการเอาหลักฐานออกมาแบบออกมานะฮะถ้าผมจะเปรียบเทียบก็คือว่า ปกติเวลาเราอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราก็จะต้องยื่นถอดถอนใช่ไหมแล้วปปชเนี่ยก็ต้องไปดูซึ่งผมรู้สึกว่า อันนี้เนี่ยปปชควรจะต้องลงลึกไปอีกขั้นหนึ่งในการชี้มูลแต่ผมมีความรู้สึกว่าอ่านคำแถลงของปปชแล้วมันเหมือนปปชกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
คือเนื้อหามันต้องมีน้ำหนักพอที่จะถอดถอนหรืออย่างน้อยพิสูจน์ได้เห็นว่ามีการปล่อยปละละเลยว่าทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่คือว่ามันเหมือนกับว่าผมก็เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ชี้มูลความผิดในระดับของรัฐมนตรีก่อน
ครับ
มันจะได้ทำให้คดีนั้นแข็งขึ้น
ครับ
อันนี้ผมพูดถูกใช่ไหมคือยังไง
ครับทีนี้ผมก็เลยลองคุยกับเพื่อนผมที่เป็นนักกฎหมายคืออาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการธรรมศาสตร์
ครับ
นะท่านก็ได้ กรุณาให้ความรู้ผมว่าการชี้มูลระดับปปชเนี่ยเป็นแค่ว่าส่อทุจริตส่วนเรื่องว่าตัดสินว่าทุจริตเนี่ยก็ต้องไปในระดับ ศาลอาญา
อ๋อเหรอฮะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
งั้นแสดงว่าการชี้มูลซึ่งทำให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่ายังไม่ได้พิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมแบบที่ขึ้นศาลแล้วพิสูจน์ว่าผิด
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นกฎหมายไทย
ครับ
โอเคคราวนี้โอเคงั้นถ้าจะไปแก้กฎหมายก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เราคุยกันยาวแต่ว่าดูโครง
แต่มันก็มีประเด็นนิดนึงผมก็ถามท่านไปเหมือนกันว่าถ้าแบบนี้นี่มันจะทำให้แบบปปชมีอำนาจมากไปไหมคืออย่างน้อยอ่ะคือถ้าบอกว่าถ้ารอจนศาลเสร็จเนี่ยประเทศอาจจะเสียหาย
ใช่ ใช่
แต่ว่าผมอยากเห็นว่าอย่างน้อยถ้ามีการทำสำนวนอะไรเสร็จเรียบร้อยคือยื่นฟ้องตรงนั้นเนี่ยนะก็อย่างน้อยก็คือเหมือนกับว่าฝ่ายที่กล่าวหาเนี่ยก็มี คืออย่างน้อยชี้มาแล้วว่ามันมีประเด็นมันมีรายละเอียดอะไรบ้างแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราคือถ้าเราถอดถอนกันขั้นนี้เนี่ยดูเหมือนว่าถ้าเกิดปปช.เป็นคนละฝั่งกับรัฐบาลเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้เขามีอำนาจมากไปหรือเปล่า
ฮะ อืม ใช่ ใช่ใช่มันเป็นปัญหาในเรื่องของการ คานอำนาจขององค์กรอิสระด้วยซึ่งปัญหาภาพรวมของเมืองไทยนะฮะแต่ว่าแต่ตัวเนื้อโครงการเนี่ยอันนี้เราเห็นตรงกันว่ามันขาดทุนเยอะมาก
ครับ
แล้วก็การขาดทุนนี้มันก็เป็นความเสียหาย
ครับ
มันเสียหายในระดับ 200,000 300,000 ล้านอันนี้คือจริงใช่ไหม
ครับ
มันขาดทุนขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ครับเขาเข้าใจว่าจะขาดทุนประมาณปีละ 200,000 ล้าน
ฮะ
นะครับ ในจำนวนนี้เนี่ยอาจารย์นิพนธ์นะฮะเคยประเมินเอาไว้ว่าประมาณ 60% คือ 120,000 เนี่ยตกไปอยู่กับชาวนาแต่ว่าที่เหลืออีก
ครับ
80,000 เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000
อืม
แล้วก็อีก 60,000 เนี่ยเป็นความอาจจะไม่ว่าเป็นความไร้ประสิทธิภาพบวกกับถ้าจะมีการโกงก็อาจจะอยู่ในนั้น
อืม อืม ครับถ้าผมยกเรื่องทุจริตคอร์รัปชันออกไปนะ
ครับ
การขาดทุนขนาดนี้สมมุติว่าฐานเสียงเพื่อไทยเขาบอกว่าเป็นการ income redistribution คือคุณเอาเงินจากคนที่เสียภาษีไปให้กับชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติเนี่ย
ครับ
โดยที่ขาดทุนเนี่ยแล้วช่างมันไม่เป็นไรเนี่ยมันคุ้มเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์พอจะรับได้ไหมลี
มันสองส่วนนะก็คือว่าส่วนแรกเนี่ยอย่างที่เรียนว่าถ้าเราจะเอาเงินไปให้ชาวนา60
อืม
บาท แล้วก็ต้องให้ผู้เสียภาษีจ่าย100เนี่ย
อ่า
ผมคิดว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันแย่เกินไป
ฮะ
นะฮะส่วนที่สองเนี่ยมันมีผลข้างเคียงตามมาด้วยว่ามันอาจจะเป็นมีผลกระทบกับตลาดข้าวอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความเสียหายของประเทศด้วยเพราะว่าประเทศเนี่ยไม่ได้
อืม
รันโดยรัฐบาลอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วประเทศเนี่ย คือภาคเอกชนเนี่ยเป็นจักรกลที่ขับเคลื่อนนะเศรษฐกิจของประเทศเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ภาคเอกชนพังเนี่ยมันเสียหายด้วย
งั้นที่เสียหายไม่ใช่ไอตัวเฉพาะตัวเลขขาดทุน
ครับ
คือถ้าตัวเลขขาดทุนแล้วเงินมันไปทำในสิ่งที่พอกพูนและทำให้ ไม่ทำให้ภาคเอกชนเสียหายไม่มีปัญหาอื่นๆเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะคุ้มกับการขาดทุน
ครับก็ผมเคยเขียนไว้ตั้งแต่แรกว่าคือรัฐบาลเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มีสิทธินะแล้วบางคนอาจจะมองเป็นหน้าที่ด้วยซ้ำที่จะตัดสินใจว่าสมมติจะเอาเงินจากภาษีนะจากคนกลุ่มหนึ่งแล้วไปอุดหนุนคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นการตัดสินทางการเมืองที่รับได้
ที่ทำได้โอเค
ครับแต่ต้องโปร่งใสแล้วก็ต้องคือชัดเจนแล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพ
ถ้าหาเสียงมา ครับทำลายภาคเอกชนเนี่ยทำลายกลไกตลาดข้าวเนี่ยมันทำลายนะก็พูดกันบ่อยแล้วในรายการนี้คือมันทำลายขนาดที่ฟื้นไม่ได้ไหมตอนนี้เท่าที่อาจารย์ดูเนี่ย
มันคงฟื้นได้นะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะสมัยประชาธิปัตย์เนี่ยเราส่งออกปีล่าสุดประมาณ11ล้านตันนะฮะตอนที่ผ่านมาเราก็ลงมาเหลือประมาณ7นะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกระเตื้องขึ้น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คงอีก 2-3 ปีมันก็คงจะค่อยๆกลับมานะฮะ
อืม ที่จะฟื้นขึ้นตอนนี้เนี่ยมันจะฟื้นขึ้นด้วยอะไรฮะในช่วงรักษาการเนี่ยแล้วก็ต่อไปถึงรัฐบาลใหม่เนี่ยมันจะฟื้นยังไงคือเอกชนก็จะเริ่มซื้อขายกันเองได้
ครับ
ชาวนาขายตรงได้โดยที่ไม่ต้องมีจำนำแล้วเพราะว่าเป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ
มันจะฟื้นอย่างนั้นนะโดยอัตโนมัติ
มันฟื้นอย่างนั้นด้วยแต่จริงๆแล้วที่ผ่านมาส่วนหนึ่งมันฟื้นก็เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเอาข้าวออกมาประมูลขายให้เอกชน
ฮะ
แล้วก็อันนี้ก็ขายแล้วก็ขาดทุนยับเยินนะแต่ว่าเอกชนเนี่ยก็มีข้าวที่ไปดำเนินธุรกิจแบบของเขานะเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นคือ
ครับครับ อืมอืม
แนวคิดผมที่พูดไว้แต่แรกนะก็คือว่า โครงการนี้เป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะในแง่ที่ว่า จะรับประกันราคาข้าวทุกเม็ดนะผมถือว่าโครงการนี้เป็นการประกันราคา price guarantee ครั้งแรกในประเทศไทย แต่ว่านะถ้าจะทำโครงการนี้เนี่ยซึ่งมันขนาดมันใหญ่โตกว่าที่เคยทำไว้ 4-5 เท่านะปกติรัฐบาลจะรับจำนำข้าวประมาณ 20%
ครับ
นะ รัฐบาลจะต้องรีบขายข้าวออกไป
อืม
นะซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ทำเกือบ2 ปีนะคือทำแบบเล็กๆน้อยๆมากคือขายเฉพาะในประเทศจริงๆ
อืม อืม เพิ่งมาขายเยอะตอนเนี้ยฮะเพราะว่าต้องทำ
เพิ่งมาขายเยอะตอนนี้ ครับ
ก็คือว่าปัญหาคือว่ามันสเกลใหญ่เกินไป หรือ
ก็ด้วยนะแต่ผมคิดว่าปัญหาหลักอันหนึ่งก็คือว่าการที่เราจะตั้งราคาโดยที่แบบ
ฮะ
คิดจะตั้งราคาของเราเองเนี่ย มันสร้างปัญหานะครับอย่างหลายคนชอบยกทฤษฎี2สูง3สูงของท่านเจ้าสัวผู้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจท่านหนึ่งนะฮะ จริงๆท่านก็เคยส่งตอนผมกลับมาเมืองไทยใหม่ๆเนี่ยคือท่านก็รู้ว่าผมทำเรื่องข้าวอยู่เนี่ย
อืมอืม
ท่านก็เคยส่ง ตัวแทนหรืออะไรพวกนี้มาคุยนะพยายามมาขายทฤษฎีดังกล่าวเนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
ผมก็พยายามไล่ว่าทฤษฎีอันนี้เนี่ยมันจะทำได้ยังไง คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นประเทศปิดใช่ไหมเราขึ้นราคาข้าวกับเราขึ้นเงินเดือนด้วยเนี่ย
ครับ ฮะ
มันก็เจ้ากันไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเราพอดีเราเป็นประเทศเปิดแล้วเปิดนี่ไม่ใช่เปิดแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ครับ
30 ปีก่อนเนี่ยเราส่งข้าวเป็นอันดับหนึ่งด้วยปริมาณ2ล้านตันต่อปีแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งเรียนว่าสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเราส่งออก11ล้านตัน
อืมอืม อืมอืมอืม
นะก็คือเราส่งออกมหาศาลนะก็กินเองนี่
ครับครับ
7-8 ล้านตัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเปิดขนาดนี้เนี่ย ถ้าคุณจะขายกับในต่างประเทศแต่ว่าราคาต้นทุนคุณเนี่ยแพงกว่าเขาแบบมโหฬารเพราะคุณซื้อมาแพงตั้งแต่แรกเนี่ย
อืมอืม
มันต้องมีกลไกอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งผมพอผมไล่กับลูกน้องเจ้าสัวเนี่ย
อืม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 
ก็กลายเป็นว่า ท่านก็บอกว่ารัฐบาลก็ต้องเข้ามาช่วยสิ
เราเข้าใจซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลเข้ามาทำแต่ว่าพอรัฐบาลเข้ามาทำเนี่ยการ
อะไรพวกนี้ครับ ครับ
execute นโยบายเนี่ยมันกลับไปไม่รอด
ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ก็มีการเตือนกันแล้วว่าการ execute นโยบายนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ โดยประสิทธิภาพของรัฐบาลในฐานะที่เป็น
ครับ คือจริงๆแล้วมันสองส่วนด้วยนะมันไม่ใช่เรื่องประสิทธิภาพของรัฐบาลอย่างเดียวเราจะเห็นได้ว่าคือคนชอบพูดกันว่าเนี่ยประเทศไทยปลูกข้าวแล้วได้ผลผลิตต่อไร่ต่ำอะไรพวกนี้จริงๆเราต่ำมาแต่ไหนแต่ไรนะแต่ว่าเราก็ขยายมาเรื่อยๆอย่างที่เรียนนะจริงๆแล้วอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาของมัน
ฮะ ครับ
แต่ว่าพอเราสร้างตั้งราคาให้มันสูงกว่าตลาดโลกเนี่ยคนก็แห่กันเข้ามานะฮะพอคนแห่กันเข้ามาปลูกเนี่ยผลมันเกิดอะไรขึ้นคือสิ่งที่จะเกิดแรกๆก็คือว่าค่าเช่าที่ดินมันก็ขึ้นเนี่ยเพราะใครอยากเป็นชาวนาก็มารุมมาตุ้มขอเช่าที่ดินกัน
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะ ในที่สุดแล้วเนี่ยส่วนที่มันไปเพิ่มมันก็ไปเพิ่มในต้นทุนด้านค่าเช่า
ใช่ใช่อ่า
นะ ชาวนาที่มีเป็นเจ้าของที่ดินโอเคก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นไปด้วยแต่มันก็จะมีชาวนาจำนวนหนึ่งที่เข้ามาทีหลังเนี่ยในที่สุดเขาก็จะกำไรนิดเดียวเหมือนเดิมคือคุณตั้งราคาไปให้สูง
ครับ ครับ
ต้นทุนมันสูงตามด้วยเขาก็จะกำไรนิดเดียวคนเหล่านี้ก็จะเรียกกลับมาเรียกร้องว่าอยู่ไม่ได้
อืม
แล้วก็มาเรียกร้องให้รัฐบาลกลับมา
อืม
ตั้งเพิ่มราคาอีก
ใช่ใช่ คือใช่ใช่มันดันให้ราคาสูงขึ้นโดยรัฐบาลและรัฐบาลก็จะเสียมากขึ้นโดยที่ต้นทุนของเอกชนนั้นอาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าธุรกิจนี้มัน
ครับ
lucrative มาก
ครับ
นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคุยกับอาจารย์ต่อนะฮะในกรณีการจำนำเนี่ยว่าสมัยคุณมิ่งขวัญเนี่ยตอนนั้นทำสำเร็จหรือเปล่านะฮะหรือราคาข้าวที่สูงตอนนั้นมันเป็นเพียงกลไกตลาดเท่านั้นนะฮะสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่น แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
ถ้าคุณจะสร้างบ้านในฝัน แวะมาคุยกับเราที่ PD House ก่อนสิครับ ด้วยเทคโนโลยีก่อสร้างที่ทันสมัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มั่นใจได้ด้วยการรับประกันนานถึง 15 ปี PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต
สวัสดีครับ I'm Adam Bradshaw, the host of The Breakdown. Today we're out on the streets of Bangkok ready to teach some English to the Thai people. Let's go! พูดตามด้วย How are you? I hope you find a beautiful wife too.
ฮะ
I have another thing to do.
Oh! <laughs> Is there anything else that I can help you with? Is that good? อร่อยไหม Hello, I want to open an account. Okay โชคดีครับ
อื่นไหมที่แบบว่าชมไม่ใช่handsome
Cool hairstyle. เกรงใจตอนเนี้ยเรียนภาษาอังกฤษไหมครับ ฟรี มีคำถามอะไรที่สงสัยพิเศษไหม เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ มาร่วมต่อจิ๊กซอว์ทางภาษาอังกฤษกับผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์ในรายการ The Breakdown ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 21:30 น.ทาง Voice TV ช่อง 21
I have something to say. As Thai high streets are taken over more and more by international shops, how will independent businesses survive? ดิฉัน Grace Robinson พบกับฉันได้ในรายการ Talking Thailand.
Talking Thailand ร่วมมองประเทศไทยในมุมมองที่แตกต่างระดับโลก Thailand from the inside out and outside in ทุกวันเสาร์เวลา 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทาง Voice TV.
พบกับไออาเซียน รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าอาเซียนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ทำความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านผ่านมุมมองใหม่ด้านสังคม วัฒนธรรมและเศรษฐกิจรับ AEC เตรียมพร้อมสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทาง Voice TV.
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Mornings SC Asset.
นี่คุยกับดรวิโรจน์ ณ ระนองจาก TDRI นะครับอาจารย์วิโรจน์ครับสมัยคุณมิ่งขวัญก็จำนำ
ครับ
สมัยรัฐบาลพลังประชาชน
ครับ
ตอนนั้นราคาข้าวมันสูง
ครับ
คราวนี้มันสูงเพราะอะไรครับ
ครับจริงๆราคาข้าวสูงอันนั้นเนี่ยถ้าจะว่ากันมันยาว
ฮะ
คือส่วนหนึ่งมันเป็นผลของเรื่องของนโยบายพลังงานทดแทน
ครับ
นะฮะซึ่งดึงข้าวโพดที่ใช้บริโภคจำนวนหนึ่งเนี่ยออกไปจากอาหาร
โอเค
นะเสร็จแล้วพอข้าวโพดราคาสูงขึ้นเนี่ยข้าวสาลีก็สูงขึ้นตามไปด้วยแล้วมันก็มีผลต่อเนื่องมาถึงข้าว
อ๋องั้นมันไม่ได้แพงขึ้นเพราะนโยบายจำนำ
นะครับ ไม่เกี่ยวฮะแต่ในช่วงนั้นเนี่ย ตอนแรกๆนะรัฐบาล ไทยรักไทยหนึ่งเนี่ยจริงๆคุณทักษิณก็มาพร้อมไอเดียกับว่าเนี่ยเราจะเลิกทำโครงการพวกนี้แล้วเราจะไปจับมือกับประเทศต่างๆเพื่อให้แบบ
ฮะ
ไปยกระดับราคาข้าวขึ้นเองนะ
โอเคแบบโอเร็กโอเค
แต่เอาเข้าจริงแล้วก็ปรากฏว่าพอตอนคุณอะไรนะออกจากรัฐมนตรีศึกษา
ครับสมัยคุณทักษิณมา
คุณทักษิณหนึ่ง
ครับครับคุณเกษม
ไม่ใช่เกษม
คุณจตุรนต์
ไม่ใช่คน
ตรงกลาง
เก่า กว่านั้นแต่ว่าตอนที่ท่านออกจากรัฐมนตรี พาณิชย์แล้วไปรับ
ๆครับ
รัฐมนตรีศึกษาเนี่ย
ครับ
เรามีข้าวอยู่ในสต็อก2 ล้านตัน
โอเค
ซึ่งสูงเป็นประวัติการในขณะนั้น
เหลือไว้เยอะมากโอเคโอเค
นะ ครับก็คือเหลือไว้เยอะในขณะนั้นแต่ว่าไอ้ประวัติศาสตร์ก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆ
ฮะ อืมอืมอืม
นะแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นเครื่องชี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การจับมือเนี่ยมันไม่ work
อ๋อโอเคไม่คือมันไม่
นะ
work เพราะว่าเขาไม่ยอมจับมือด้วยใช่ไหมพวกเวียดนามอินเดียอเมริกาจีนอะไรเงี้ย
คือมันก็มีตอนมันก็จะมีการมาประชุมมาถ่ายรูปแล้วก็มีการออกแถลงการซึ่งอ่านแล้วก็รู้ว่า ให้ต่างคนกลับบ้านไปแล้วก็ทำอย่างที่ตัวเองเคยทำ
แล้วก็แข่งกันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอเดียในการที่จะคุมกลไกตลาดคุมราคาเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นการเข้าใจตลาดโลกผิดเพราะว่าถึงเวลาประเทศอื่นเขาไม่เอาด้วยอยู่ดี
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะคือเพราะฉะนั้น
ครับ
งั้นการจำนำโดยการเชื่อว่าจะยกระดับราคาเนี่ยหรือแม้กระทั่งประกัน
ครับ ครับ
ที่ประชาธิปัตย์ทำแล้วเพื่อที่จะยกระดับราคาเนี่ยมันทำไม่ได้จริง
คือยกระดับราคาของเราอะได้แต่ว่าไปยกราคาข้างนอกอะไม่ได้
ได้โอเค แต่ยกในประเทศโดยที่ไม่ยกข้างนอกมันก็เป็นอะไรที่ ไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ในการขาย
ก็ถ้าเราจะบอกว่าคือในหลายประเทศเขาก็ทำแบบนั้นก็คือว่าทำให้ราคาสินค้าเกษตรในประเทศเขาสูงขึ้น
ฮะ ฮะ
นะฮะซึ่งก็เป็นการเอาภาษีไปให้ประโยชน์กับชาวนาไปนะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่พอรับได้นะผมยกตัวอย่างว่าญี่ปุ่นเนี่ยพอเราเขาจะทำเขาก็ทำไม่ยากเพราะว่า สิ่งที่เขาต้องทำก็คือแค่ จำกัดโควต้านำเข้านะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนที่นำเข้าก็เก็บภาษีแพงๆนะเอาเงินภาษีก็มาช่วยชาวนาได้อีกนะราคาข้างในเนี่ยคุณจำกัดการนำเข้าราคาข้างในมันก็สูง
อืม ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นพวกนั้นเนี่ยเขาทำได้
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เรากินเป็นส่วนน้อยแล้วก็ส่งออกเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
เพราะฉะนั้นนโยบายอย่างนี้มันเลยไม่ช่วยเพราะว่าหลักๆแล้วเราส่งออกเพื่อเอารายได้เข้าสู่ประเทศ
ครับ ครับ
โอเค
ก็คือเราทำเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องอุดหนุน200เพื่อจะให้ สำหรับที่ส่งกินเอง100ส่งออก100ทำนองนั้น
นโยบายนี้เนี่ยจะมีโอกาสกลับมาไหมในมุมมองของอาจารย์ยังมีความชอบธรรมที่จะนำมาปฏิบัติต่อไปในรัฐบาลหลังจากนี้ไหม
ผมคิดว่า ผลข้างเคียงอันหนึ่งของนโยบายนี้เนี่ย ก็คือว่าตอนที่มีนโยบายเนี่ยชาวนาก็ได้ราคาดีนะแต่ตอนที่นโยบายนี้สะดุดเนี่ย
ฮะ
มันก็ทำให้ แล้วรัฐบาลก็ต้องเร่งระบายขายข้าวแข่งกับเอกชนด้วยเนี่ย
อ่า แล้ววุ่นวุ่นกันใหญ่เลยอืม
มันก็ทำให้ราคาเนี่ยตกลงไปมากกว่าที่ควรจะเป็น
อืมอืม
นะฮะ ตรงนี้มันก็ทำให้จะมีแรงกดดันว่า ถ้าจะบอกว่าต่อไปรัฐบาลอย่าแตะราคาเนี่ยมันก็จะมีแรงกดดันว่าตอนนี้ราคามันต่ำซึ่งมันก็ต่ำจริง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็จะเป็นปัญหา ตามมาอันหนึ่งแต่ว่าในระยะยาวจริงๆเนี่ย
อืม ฮะ
ถ้าเรารักที่จะเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เนี่ย
ฮะ
เราไม่ควรมีนโยบายที่ไปยกระดับราคาให้สูงกว่าข้างนอก
ครับ แล้วจริงๆแล้วความพยายามที่จะยกระดับราคาเนี่ยผมกลับมองว่ามันนำมาสู่ความที่ราคามันต่ำนักในวันนี้ไง
ครับ
คือบางทีมันต่ำเนี่ยเพราะว่ามันเกิดขึ้นจาก action ของรัฐบาล อาจจะไม่ใช่เฉพาะไทย
ครับ
แต่ว่าหลายประเทศเนี่ยมัน mismanage แทรกแซงจนในที่สุดราคามันไม่มีความเสถียรเลย
จริงๆไม่ใช่ปัญหานั้นนะเพียงแต่ว่าตัวราคาต่ำเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นประเด็นนะมันไม่เป็นหลักอย่างเช่นหลังๆนี่มีคนมาโวยวายกันเยอะว่าจำนำข้าวทำให้คนไทยปลูกข้าวคุณภาพต่ำไอ้ข้าวคุณภาพต่ำที่ว่ากันเนี่ยภาคกลางปลูกมานานแล้ว
ฮะฮะ
ถามว่าทำไมเขาปลูกเพราะเขากำไรเยอะกว่า
อืมอืมอืม
นะ เกษตรกรที่จนที่สุดในประเทศไทยคือเกษตรกรแถวทุ่งกุลาร้องไห้ที่ปลูกข้าวคุณภาพดีที่สุดในประเทศ
ครับ
นะส่วนคนที่ปลูกข้าวคุณภาพต่ำเนี่ยเขาปลูกได้ปีละ3 ครั้งบ้างนะเสร็จแล้วเนี่ย ผลผลิตได้ประมาณ1ตันต่อไร่อะไรแบบนี้เนี่ยขณะที่แบบเวลาปลูกข้าวทุ่งกุลาก็จะได้
อืมอืมอืม
300-400 นี่ก็
อืมอืม
300-400 กิโลก็เก่งแล้วอะไรพวกนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคือปัญหาเนี่ยถ้าคุณไปดูเกษตรกรในภาคกลางที่มี ที่นาเยอะพอสมควรนะ เงินเขาเข้าแต่ละรอบนี่มันเป็นล้าน
อืม
นะมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ว่าเป็นชาวนาแล้วราคาต่ำแล้วมันจะต้องจน
อืมอืมถามนิดหนึ่งในภาพรวมทั้งหมดมีคนบอกว่าควรจะหาแนวทางในการลดต้นทุน อันนั้นน่าจะ
ครับ
work กว่าเสร็จแล้วฝ่ายที่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณคิดแบบว่ามันทำจริงจริงๆไม่ได้ลดต้นทุนมันยาก ยกราคาทีเดียวง่ายกว่าอาจารย์เห็นยังไงนี่หรือเห็นตรงกันไหมว่าควรที่จะโฟกัสที่ถ้าไม่โฟกัสที่ราคาเนี่ยจะไปโฟกัสที่อะไรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนา
ครับ คือ ผมคิดว่าปัญหาใหญ่อันหนึ่งนะฮะก็คือว่า รายได้ที่เรามาจากเกษตรเนี่ยมันตกประมาณ10%ของ GDP ของประเทศก็คือ10%ของรายได้รวมของประเทศนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามีชาวนาอยู่เท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นกับว่าเรา นิยามยังไงนะแต่ว่าก็พูดกันถึง20ปลายๆถึงเกือบ
อืมอืม
40%
อืมอืม
นะ ไม่ว่าจะเป็น20ปลายๆหรือ 40% เนี่ย คุณหารเฉลี่ยออกมาเนี่ยยังไงชาวนาโดยเฉลี่ยก็จะมีรายได้แย่กว่าคนที่เหลือของประเทศมาก
โอเค
นะเพราะนั้นเนี่ยทางออกจริงๆเนี่ยแล้วเราจริงๆแล้วเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่ประเทศกำลังขาดแคลนแรงงานประชากรก็กำลังจะลดนะฮะคือทางออกจริงๆเนี่ย มันต้องพยายามทำให้คนมีทางเลือกที่จะไปนอกภาคเกษตรนะแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆญี่ปุ่นว่าเวลาเขาอุดหนุนชาวนาเนี่ย
อ๋อ
มันไม่มีคนแห่กลับมาปลูกข้าวเพราะว่าเขาไปทางอื่นแล้วเขามีรายได้
ครับ อ๋อคือ อาจารย์ก็มองตรงกันข้ามเพราะว่ารัฐบาลกลับไปทำในสิ่งที่เหมือนกับว่าชักจูงให้คนนั้น
อยู่ต่อนะ
อยู่ต่อ
ครับ
อ๋ออาจารย์กลับไม่ได้อาจารย์ไม่ได้มองเลยว่าถ้าคนไม่อยู่ต่อเนี่ย กระดูกสันหลังของชาติมันจะหายไปหมดอะไรเงี้ย
คือผลผลิตของเราเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ
ไม่ได้เป็นปัญหาตรงนั้น
การบริโภคก็ลดน้อยลงไปคือการบริโภคต่อหัวเนี่ยสมัยก่อนเรากิน200กว่าคน200กว่ากิโลต่อคนต่อปีนะตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ100
ฮะ อ๋อคือประเด็นของอาจารย์คือเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีข้าวกิน
นะ ครับอันนั้นไม่เป็นประเด็นเลยครับ
แต่ว่าเราควรจะเปิดโอกาสให้คนสามารถย้ายไปทำงานอย่างอื่นได้มากกว่า
ครับ ครับ แล้วคนที่ทำกันอยู่เนี่ยขนาดฟาร์มก็ใหญ่ขึ้นนะมีระบบการแบ่งงานกันทำรับจ้างทำอะไรพวกนี้คือระบบมีการเอาเครื่องจักรเข้ามาอะไรพวกนี้คือนาของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเราถึงยังเป็นเบอร์หนึ่งในด้านการส่งออกทั้งที่มีคนบอกว่าเนี่ยโอ้ยคุณต้นทุนสูงค
ฮะ อืม อืม
ุณผลผลิตต่ำอะไรพวกนี้แต่ทำไมเรายังสู้ได้นะก็คือจริงๆแล้วเรามีข้อได้เปรียบซึ่งคนเหล่านั้นมองไม่เห็น
อืม อืม ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องอย่างเรื่องผลผลิตต่ำเนี่ยเราต่ำมาตั้งแต่ยุค โบราณกาลแล้วเราก็ได้ชื่อว่าเป็นชามข้าวของเอเชีย Rice Bowl of Asia มาแต่โบราณกาลเหมือนกัน
อืม ครับถามในช่วงท้ายนิดนึงอาจารย์มองว่า concept การบริหารนโยบายเศรษฐกิจที่โยกรายได้จากคนที่เสียภาษีส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
นะภาษีนิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรพวกนี้
ครับ
ไปให้กับคนที่ อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการเกษตรกลุ่มหนึ่งเนี่ยอย่างเช่น ปลูกข้าวมันสำปะหลังหรือยางเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยไหม
ครับ ความจริงมันมีมายาคติเรื่องภาษีนิดนึงนะ
อืม
คนชอบพูดกันเยอะว่าคนไทยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จ่ายภาษี
ฮะ
อันนั้นไม่จริงนะฮะก็คือว่า
ฮะ
อันนั้นคือเป็นภาษีเงินได้แต่ว่าภาษีเงินได้เนี่ยรวมกันแล้วประมาณ10%ของภาษีของประเทศคือถือว่าเป็นอะไรที่จิ๊บจอยมากถ้าเรารวมภาษีทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ย เราจะพบว่าทั้งคนจนคนรวยเนี่ย จ่ายภาษี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรายได้ของเขาแล้วเนี่ยมันพอๆกันอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งนะฮะ
ฮะ อ๋อ งั้นที่โยกเนี่ยมันจริงไม่ได้โยกไปจากคนรวยไปสู่คนจน
ครับมันโยกจากคนทั้งประเทศ
มันโยกจากทุกคน
ครับ
ไปสู่กลุ่ม
ครับ
ที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการ รักษาอุดมการณ์เรื่องเกษตรเอาไว้เนี่ยการโยกอาจจะช่วยแต่ปัญหาก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าสำหรับประเทศไทยแล้วในระยะยาวเนี่ย เกษตรจะเป็นคำตอบของคนจำนวนหนึ่งซึ่งจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมีต้นทุนต่ำนะ
อืม
แล้วก็ แต่จะไม่ใช่เป็นคำตอบของคนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะว่าถ้าคุณเก็บคนส่วนใหญ่ของประเทศไว้ในเกษตรเนี่ย
อืมอืม อืม
ยังไงชาวนาของเราก็จะอยู่คู่กับความยากจนตลอดไป
ครับ ครับอาจารย์พูดแบบนักวิชาการเพราะนักการเมืองพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะถ้าพูดอย่างนี้จะถูกกล่าวหาว่า คุณกำลังทำลายกระดูกสันหลังของชาตินะครับแต่ว่าเข้าใจก็คือว่าคุณต้องเปิดโอกาสให้คนสามารถ migrate ระหว่าง sector ได้ นะครับขอบคุณมากนะครับดร.วิโรจน์ ณ ระนองครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมในช่วงหน้ามาวิเคราะห์การเมืองกันต่อนะครับในรายการ The Daily Dose สักครู่ครับ